มองสู่เขาใหญ่ก็ได้
หมอดอกขอน้ำ ไป
เขาผสมกันเลย คือเขานกอยู่เลย เขาที่มันเกิดไม่เชื่อมอยู่เลย
เพิ่งยางเพิ่งมายาง
ทีนี้ผู้ติดตาม กำลังติดตามนะครับวันนี้เป็นการ ไลฟ์สดนะครับเกี่ยวข้าว มีคนถามว่าทีมงานมาจากบ้านไหนนะครับมาจากบ้านจังเนียมรับงานทั่วไปนะครับ
มาจากห้วยเมฆครับ
มาจากห้วยเมฆครับมาไกลครับ ถามว่าทำไมจ้างทีมนี้ฝีมือดีครับทีมนี้ฝีมือดี
ไปที่ไหนก็เสร็จที่นั่นแหละ
ครับ
คืออะไรคะพ่อ
ครับ
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นนะ ทีมนี้ไม่มีคนแก่
ถ้า รับจ้าง ครับรับจ้างถอนกล้าด้วยนะครับถอนกล้า
ดำนาถอนกล้า
ดำนาทุกอย่างครับ
ปลูกมันปลูกอ้อย
ถอนมันก็ได้ ตัดอ้อยก็ได้ รับจ้างทั่วไป
ตาสุดน้ำเจียว
เอาก็บอกไปตัว พวกไปตัดกับมีไหมอยู่นี่ไหม
ข้าวสวยมากครับปีนี้ แต่ว่ามันจะ ถามว่าข้าวทำไมไม่เท่ากัน
ข้าวคอนโดค่ะ ข้าวคอนโด
ขอใช้พันธุ์ใหม่แล้วจ้า
สงสัยว่าข้าวทำไมไม่เท่ากันครับ
แต่ก่อนใช้พันธุ์เดียว
ขั้นตอนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของนาให้ พื้นที่ทั้งหมด
วันแรกก็ตามขึ้นมา พูดไปหาพยายสมไม่ได้พยายสมที่น้อยใจ
วันนี้คุณยายก็มานะครับวันนี้ คุณยายยังแข็งแรงครับวันนี้
เรามาครอบแล้ว
ครับคุณยายก็มา ถือว่า ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดนะครับคุณยายว่า
สมัยเก่าสมัยเก่า
เอาเสื้อไก่พุ่นสวม
สมัยเก่าว่าสัตว์
โอ้ยลอยหนีเพราะไปลิ้นบัดเนี่ย
เป็นวิถีดั้งเดิมของ วิถีของ ชาวนาของเรานะครับ ทุกวันนี้เขาก็เริ่มจะใช้เครื่องเกี่ยวข้าวหมดแล้ว